The Stockholm lights, the Stockholm lights.
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเปิดแพ็ค Legend Worldwide Club นะครับ แพ็คตำนานนั่นเอง จะมาเปิดประมาณ 4 แพ็คนะครับ เอาหลาย ID มารวมกันนะ ก็เลยได้เปิดเยอะหน่อย ก็จะเปิดบอลดำด้วยนะครับ แล้วก็บอลดำก็ประมาณ 4 แพ็คเหมือนกัน ไปดูกันเลยว่าเราจะได้ใครกันบ้างนะครับ แต่ว่า จะเปิดบอลดำก่อนแล้วค่อยเปิด ตำนานแล้วก็ค่อยเปิดบอลดำแล้วค่อยเปิดตำนานนะครับ สลับกันนะครับ เรามาดูบอลดำก่อนนะว่ามีใครบ้างเนี่ย ผมก็จำไม่ได้นะมันมีใครบ้างเข้ามาดู ดีกว่า นี่นะครับ นักเตะที่ บอลดำที่เราจะเปิด ส่วนมากก็มีแล้วแหละครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่ามีใครบ้างก็เลยลองเข้ามาดูเฉยๆนะครับ ไปครับเรามาเริ่มเปิดแพ็คแรกของบอลดำกันเลยดีกว่า ไป ใครเนาะ สเปนเนาะ สเปน แอดมาดริดปะเนี่ย เอ้ยเบอร์8ใครโกเก้เปล่าใช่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 โกโอ้ซาอู จำผิดนะครับ ซาอูดิเกต แอดมาดริดนะ87นะครับสเต็ป ไปต่อไปไปเริ่มแพ็คตำนานเลยนะครับ2แพ็คเปิดเราไปดูว่ามีใครบ้างกันดีกว่า นี่นะครับ มีแต่ตัวที่อยากได้เลยนะครับ แต่มันจะได้ตามที่เราอยากได้ไหม <laughs> นั่นแหละครับ นี่นะครับ ไปครับผมไปเริ่มแพ็คแรกเลย ไป ปึ๊บออกไหม ไม่ใช่ออกไหมตัวดีๆไหม ใคร ใครจะเป็นใคร โอ้โหได้ปาร์คนะครับปาร์คจีซอง ปาร์คจีซอง สเต็ป85นะครับ โอ้โหขนาดแพ็คยังได้สเต็ป85แบบน้อยสุดเลยนะ ถ้าจำไม่ผิด ไปเริ่มตัวที่2กันเลยดีกว่าไป ไป เป็นใครขอ88ขึ้นแล้วกันสเต็ป โกใครอะปีเตอร์เช็คโอ้โห ถือว่าโอเคนะครับได้ปีเตอร์เช็คก็โอเคนะตอนแรกนึกว่า โกอีกคนนึง โอ้โหสเต็ปเท่าไหร่87นะครับ โอ้โหน้อยกว่าที่พูดไปด้วย ก็จะไปเปิดอีก ID หนึ่งนะครับนี่ล็อกเข้ามาแล้วไปครับไปเริ่มที่แพ็คแรกกันเลยบอลดำนะครับ ไป let's go ไป เป็นใครนะครับ อังกฤษเฮ้ยอังกฤษมีใครบ้าง <laughs> ใครวะแมนยูเบอร์6ป๊อกบานะครับได้ป๊อกบา ทำไมรหัสหลักไม่ได้เนาะไม่เคยเปิดได้ป๊อกบาเลยนะครับรหัสหลัก ป๊อกบา ไปแพ็กตำนานเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปครับผม ไป ปึ๊บใครอะ ไม่มีเบอร์ด้วยใช่ไงปัญหา ใครดูหน้าไม่ออกไม่รู้จักนะครับ สเต็ปเท่าไหร่88แคสคอยเหรอ ครับผมจะมาเปิด ID ที่3เลยนะครับ เริ่มที่บอลนำกันอีกครับผม ไปเริ่มกันเลยครับ นี่น่าจะไอ้นี่ ID สุดท้ายแล้วครับ จะได้ใคร สเปน เอ้ย ผมนึกว่าเมสซี่นะครับตอนแรกเบอร์5บูสเกต ตอนแวบแรกตอนเห็นง้างเท้านึกว่าเมสซี่ สเต็ป88นะครับ ต่อไปครับไปเปิดตำนานเลย จะเป็นใคร จะได้ตัวดีกว่า ID หลักไหมเนาะ โอ้ถ้าได้นี่แบบ ใคร จะเป็นใคร ไหนเฮ้ย เฮ้ยโรนินโญ่เปล่าโอ้โหโรนินโญ่นะครับผม โอ้โหทำไม ID หลักไม่ได้ <laughs> ได้โรนัลดินโญ่91ครับ โอ้โหเสียดายอยากให้เป็น ID หลัก ก็ วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการเปิดแพ็คเปิดไปประมาณ3 ID นะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดแพ็ควันนี้ ก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
The Stockholm lights, the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights.